สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ผมมาดู กองทัพรถขุด รถดำกันหน่อยฮะ นี่ครับผมพิกัดอยู่ที่บ้านหัวฝายนะ แคนดง บุรีรัมย์นะครับ โครงการขุดลอกชลประทานนะฮะ โอ้รถเยอะมากครับผมนี่ มาดูหน้างานกันหน่อยนะ โอ้เห็นว่าเขารับรถดำมาวิ่ง ดินนะครับ แต่ก็รถเราก็คงจะไม่มาครับผมไกลนะครับ เอา หลายร้อยชีวิตนะฮะ อยู่ตรงนี้ครับผม ก็ ทีมงานอะไรบ้างก็ คอมเมนต์กันได้ครับผมนี่โอ้เยอะมากครับ10 ล้อก็มีครับผม10 ล้อก็มี แล้วก็ โอ้ เป็นงานปากบ่อนะครับท่านผู้ชม10 ล้อ6 ล้อครับผมมากมายหลายคันเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ยสภาพดินครับผมประมาณนี้เลยฮะ โอ้รถไถ จอห์นเดียร์5310อันนี้ก็ ไถเลยครับผม เอา ต้องไถครับผมเพราะว่า ดินเนี่ยน่วมแล้วครับผมดินเหนียวนะ รถขุดเนี่ยก็มีหลายรุ่นฮะ หลายรุ่นมากครับผม แคทก็มีซานี่ก็มานะครับ ยางเก้าก็มานะโอ้ ยางใหญ่ๆครับผมนี่ เจอยางแบบนี้วิ่งสบายครับผม มาจากโคราช นี่ครับ6 ล้อนี่ก็ อัดเต็มเลยนะเนี่ย เที่ยวอยู่ประมาณเที่ยวละ60 บาทครับผม อัดเต็มๆฮะแต่ว่าไม่ต้อง ใส่ราวข้างนะ อันนี้ก็ดีนะครับ เอาคันนี้มาแกะกล่องฮะ สุมิตโตโม่ครับผม SH 210นะ ใหม่ถอดด้ามเลยนะ โรงงานแรกครับผม บุ้งกีนี่ยังใหม่เลย สีเหลืองอารามครับผม รุ่นนี้นี่ก็ ยอดฮิตเหมือนกันนะฮะ กำลังมาแรงครับผมสมิธโมนะครับ บ้านเกิดเขาอยู่ ที่ไหนอะใครทราบคอมเมนต์กันหน่อย <laughs> สมิธโมผลิตที่ไหนเอ่ย อ่ะเดี๋ยวมาชมครับ นิ่มนวลครับผมน้ำเสียงของเขานะ นี่ครับ เอาไปเจอของใหม่ครับผม ชมลีลาการขุดของเขาหน่อยครับ ตักขึ้นดำครับผม กำลังเครื่องยนต์นี่ถือว่า แรงใช้ได้เลยครับ ตักขึ้นดำแค่ไม่กี่บุ้งกีนี่เต็มแล้วนะครับ หน้างานอยู่ที่ อะไรลืมแล้วเมื่อกี้ แคนดงครับผมแคนดงบุรีรัมย์นะครับ หัวฝาย <laughs> บ้านหัวฝายครับผม หลายคันเลยนะโอ้ ของใหม่นี่ สุดยอดนะดู ทรงนี่สวยงามมากครับผมนี่ เจ้าซูมิโตโม ราคาค่าตัวของเขาก็อยู่ประมาณนู่นแหละ หลักสี่ฮะดูไปแล้วนะครับ 3-4 ล้านนะ ตัวแทนจำหน่ายครับผมลิทเวย์นะครับ ลิทเวย์นะ สายด่วนก็1462ครับผม นะครับ โทรได้ทุกวันนะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ รุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าใช้เครื่องยนต์ของอะไรนะ เพราะว่าไม่ได้ไปเปิดดูนะ อันนี้ก็มาเจอแบบ ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะครับผมเจอของใหม่นะครับ แต่ว่า สวยดีนะครับสวยดีนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ รถจากไหนเนี่ย
บัวชีดครับ
โบเชต โอ้ อันนี้ออกมานานยัง
เมื่อวานครับ
ออกมาเมื่อวาน เท่าแกชื่ออะไร
กาเซมครับ
ฮะ
กาเซม
จ่าแซบ
ครับ
อ๋อแกมีอยู่กี่คัน
สองครับ
สองคันนะ มีของอะไร
ฮิริชิกับซิมิโตโมครับ
อ๋อ นายชื่ออะไร
น้ำครับ
อ้ำอ๋อ นายเป็นลูกชายครับบ่ ฮะ
ครับ
ลูกชายเนาะโอ้รถใหม่เดี๋ยว <laughs> ขึ้นดูหน่อยสิ โอ้โหของใครนะ
ของจาเซมครับ
จ่าแซม
ครับ
อ๋ออันนี้มันราคาเท่าไหร่
3.6 ล้านครับ
3.6 ล้าน
ครับ
อ๋อนี่ แรงไหม
เร็วมากพี่
เร็วนะ โอ้ ดูดิดูหน้าจอเขาดิ เนี่ย แอร์เย็นกิ๊กเลยอ่ะ
<laughs> เปิดนิดเดียวเอง
เปิดแอร์นิดเดียวเอง
ครับ
อ๋อโหข้างหลังนั่งดิ ใส่ สาวได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้สองคน
ใส่ตุ๊กตาสองคนเลย
<laughs>
โอ้โห3.6 ล้าน
หกครับ
3.6 ล้านนะ
ครับ
เงินสดนะ
ดาวมาครับ
ดาว
ครับ
อ๋อ โอ้โห บุ้งกีมกี่คิวนะไหน
คิวหนึ่งพอดีครับ
หนึ่งคิวอ๋อ สุมิตโมใช้เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องของอะไรโอ้ลืมแล้ว
นี่
ครับ
มิซูไหม
ใช่ครับมิซู
เครื่องของมิซูอ่ะอ๋อสี่สูบ
ครับมิซู เพราะมันเร็ว
เขามาเร็ว โอ้โหเจอมาใช้งานได้แค่ กี่วันนะ2 วัน เพิ่งมาลงเนี่ยนะฮะ
วันครึ่ง วันครึ่ง
วันฮะ
วันครึ่งครับ
วันครึ่งนี่เพิ่งมาลงนี่เลยนะ
ครับ
ได้จ้องเสียนุ้ยมาถ่ายด้วยว้า มีอะไรเนี่ยข้างในฝั่งนี้มีอะไรมีระบบอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้พวกเครื่องเสียงครับ
เครื่องเสียง
ครับแต่ผมไม่ได้เปิดอันนี้เปิดบลูทูธอ่ะ
อ๋อ โหมดแล้วโหมดมีโหมดอะไรโหมดแบบ อะไรนะ ปรับ ขุด
อันนี้ธรรมดา อันนี้เจาะหิน อันนี้เจาะหิน
อ๋อมีหมดธรรมดาแล้วก็เจาะหิน
ครับ ครับ
อ๋ออะไรอีกอะ
อันนี้
SP
ครับ
SP คือ
SP เจาะหินครับ อันนี้ขุดธรรมดา
อ๋อนี่หมดเขานะ
ครับ
โอ้โห อาชีพขับไมโครนี่สบายเหมือนกันเนาะ แล้วก็ใส่ประสบการณ์แต่ก่อนขับของอะไรอ่ะ
ฮิตาชิครับ
แจกคันใหม่มาก็
ขึ้นคันใหม่เลย
คันเลย โอ้ ทำไงจะ ได้เป็นเจ้าของนะ ฮะ
<laughs> จัดเลยพี่
อันนี้ มันต้องดาวเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ดาวมา200,000
ดาว200,000 แล้วส่งล่ะ
ครับ ส่ง66,000ครับ
60,000 66,000
ครับ
อ๋อแต่ถ้าอยู่ในหน้างานแบบนี้ก็พอได้เนาะ
ครับ
งานหน้างานแบบได้อยู่ อ่ะ นิ่มเลยแล้ว มันแตกต่างจากคันก่อนไหม
แตกต่างมากพี่
นี่
ครับ
อันนี้
เร็วเลยอันนี้
เร็วเลย
ครับ
อ๋อปั๊มเขา K7 ไหม เขาว่าไหม
อะไร
เบอร์อะไรอ่ะปั๊ม นะ ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ
<laughs>
สมองเลือน
โอ้ อ๋อ บริษัทลิทเวย์เนาะลิทเวย์เฮฟวี่แมชชีนเรีจำกัดนะครับ
ครับ
ศูนย์ที่ไหนออกจากศูนย์ไหนเนี่ย
ศูนย์ โอ้ไม่ได้ไปดูของเขานะตอนเขาไปดูโอ้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไปดูอ่ะ
ครับ
อ๋อ เฮ้ยแต่เสียงเงียบนะ
เงียบมากพี่
เสียงเงียบมากเลยอ่ะ
เงียบจริง
ใหญ่ แล้วน้ำหนักเขาก็อะไร20 กว่าตันไหมเนี่ย
21ครับ
21 ตันตามไหมเนาะ
ครับ
อ๋อ ไหนพี่ขับดูสิเอาถือกล้องให้หน่อย อ่ะ ขออนุญาตไม่นานด้วย ขับของใหม่ ไหนอันนี้ไหนลงเนี่ยเนี่ย
ครับ
อันเนี้ย โอ้ย
เตะเลยพี่
เอาได้ไงอ่ะ
ครับ
ได้ใช้ได้
<laughs>
แรงมากแรงมาก เพราะไอ้นี่มันเป็นระบบสลีปในตัวเนาะ
ครับ
เวลาไม่ได้ใช้งานมันก็
ตัดเองเลย
ตัดเอง เดี๋ยวให้ไอ้นายตักดิน โชว์หน่อยฮะ นี่ครับผมชื่ออะไรนะ
อ้ำครับ
อ้ำเอา เดี๋ยวมาแล้วครับผม อ้ำลูกชาย เอา ตักเลย เด็กยังเด็กอยู่เลยนะแต่ว่า ประสบการณ์ของเขานี่ผมว่า ไม่ต้อง อธิบายอะไรมากนะครับ ดูจากฝีมือแล้วเนี่ย โอ้โห บุงกี1 คิวนะ3.6 ล้าน สุดจัดครับ รู้เรื่องเลยฮะ <laughs> โอ้ย1 คิวเนี่ยมันรู้เรื่องเลยครับผมตักขึ้นดำนะฮะ กี่ตักเนี่ย 4-5 ตักครับผม ลูกชายมีแววพ่อก็สนับสนุนเนี่ยก็เป็นเรื่องดีครับผม นะครับ มา เรียบร้อย ไป ทุกวันนี้งานบ่องาน ชลประทานนี่10 ล้อนี่ <laughs> แทบจะตกงานนะครับผมเพราะว่ารถดำเนี่ยเขา สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างครับผม วิ่งใน ซอยในทางแคบได้ครับ สมัยแต่ก่อนในงานขุดลอกแบบนี้เนี่ยต้อง10 ล้ออย่างเดียวนะ ปัจจุบันนี้6 ล้อนี่ก็สามารถรับจ้างได้นะครับ เที่ยวหนึ่งก็ประมาณ50 บาท60 บาทนะปากบ่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ย้อนแสงนะทุกคน ต้องถ่ายย้อนแสงหน่อยครับผมเพราะว่าถ่ายด้าน ไม่ย้อนแสงอยากจะเห็นแค่บั้นท้ายนะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเห็นด้านหน้าของการขุดของเขานะ ดาวแค่200,000นะส่งงวดก็เดือนละ60,000 กว่าบาทนะครับ ก็ดาวไม่แพงนะครับผม ขอบคุณ น้องอ้ำด้วยฮะ ที่ให้เราได้ เข้าไปชมได้ไปทดลองขับนะครับผมขอบคุณไปยัง พ่อของน้องด้วยนะครับผมนี่ ได้ออกรถใหม่มาให้ลูกชายได้ใช้งานนะครับ นี่ ก็ถือว่าฝีมือครับผมนี่การลอกก็เนียนกิ๊กเลยนะเนียนกิ๊กเลยนะครับ สีบุงกีเนี่ยใหม่ๆเลยครับผม ยังไม่ทันได้ ถลอกเลยนะ นี่ครับ จวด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  นี่ เสียงถอยนะครับผม เป็นเสียงเตือนนะครับผมนะครับก็ ให้มานะครับ เอาก่อนที่จะ จบกันนะครับผมนะครับ ผมลืมถามอายุน้องนะว่าอายุเท่าไหร่ ถามอายุเท่าไหร่นะ16เรียนอยู่ไหม
ไม่ครับ
หยุดเรียนมาบริหารกิจการนี่เลย16นี่ถ้าก็อยู่
ม.4 ครับ
ม.4 อ๋อเอาโอเคมีธุรกิจของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องเรียนแล้ว <laughs> มีแฟนยัง
มีนะครับ
มีแล้วมีลูกยัง
ยังครับ
ยังนะยังไม่แต่ง เอาไปติดตามช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ไหมนะรู้จักไหมเนี่ย
รู้ครับ
ฮะ
รู้ครับ
รู้จักด้วยเหรอโอ้ แต่ว่ามาแบบ ไม่เป็นทางการนะยังรู้จักอีก โอ้ เอาโอเคโอเค เวลาหมดเวลาครับผมเราก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเอา bye bye ครับผม bye bye